จริงๆพระก็คือพระไม่มีธรรมยุทธ์ไม่มีมหานิกายแต่ไปแบ่งแยกกันเองโดยคณะปกครอง อันนั้นเป็นเรื่องของการปกครองไปแต่สุดท้ายแล้วพระก็คือพระพระต้องอยู่ในธรรมวินัยของพระพุทธเจ้าสุดท้ายแล้วเรามีศาสดาองค์เดียวแล้วคำสอนก็คือศาสดาองค์ปัจจุบันก็คือหลักธรรมคำสอนที่พระองค์ทรงสั่งสอนไว้ดังนั้นพระทุกรูปต้องปฏิบัติตามคำสอนไม่ใช่ปฏิบัติตามคณะหรือนิกายของตน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสุดท้ายคณะนิกายเนี่ยมันเป็นเรื่องของความเห็นแต่ไม่ใช่หลักคำสอนของพระศาสดา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วเนี่ยพระควรจะกลับมาอยู่ที่หลักคำสอนแม้แต่ฆราวาสญาติโยมกันเองก็ควรแก่การกลับมาอยู่ที่หลักธรรมคำสอนทุกวันนี้มันหลุดลุ่ยกันหมดจนพอเวลามีคนคนหนึ่งพูดหลักคำสอนออกมาอย่างที่อาจารย์พูดอย่างเงี้ยก็จะกลายเป็นว่าอาจารย์พูดไม่ถูกต้องแล้วสังคมมันเปลี่ยนแต่อย่าลืมว่าคำสอนของพระพุทธเจ้าเปลี่ยนแปลงไม่ได้ไม่ว่าจะในอดีตก็ตามจะในอนาคตก็ตามหรือในปัจจุบันขณะก็ตามคำสอนของพระองค์จะยังเป็นของมันเช่นนั้นเองไม่มีทางแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปเป็นอย่างอื่นได้เลย